ข้อคิดหนุนใจ
บัญญัติด้านการเงินข้อ แปด สัตย์ซื่อในเรื่องเล็กน้อย พระเจ้าทรงอวยพระพรให้เราอย่างมากมาย ทรงมอบเงิน เวลา ทรัพย์สิน และตะลันให้กับเรา พระพรทุกรูปแบบที่พระองค์ทรงให้เรา พระองค์ทรงมีความคาดหวังให้เราเป็นผู้อารักขาที่ดีต่อสิ่งเหล่านั้น เราจะขอให้พระเจ้าอวยพระพรเราให้เรามีเงินเป็นล้านได้อย่างไร ถ้าหากเรายังดูแลเงินเพียงแค่หลักพันไม่ได้ การฟื้นฟูทางการเงินที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะดูแลเงินจำนวนไม่มากที่พระเจ้าทรงอวยพระพรให้เรามีในตอนนี้ ลองคิดดูว่าเราจะมีบ้านที่มีพื้นที่ สามพัน ตารางฟุตได้อย่างไร หากห้องอพาร์ตเมนต์เล็กๆเรายังดูแลไม่ได้เลย ถ้าเราอยากจะเห็นพระพรยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน พระองค์จึงจะทรงวางใจให้เรามีพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นได้ ผู้เขียนเล่าว่าข้อพระคัมภีร์ที่ท่านชอบมากที่สุดข้อหนึ่ง เตือนให้เราพิจารณาดูความเป็นอยู่ของเราฮักกัยบทที่หนึ่ง ข้อหกถึงเจ็ด กล่าวไว้ว่า พวกเจ้าหว่านมาก แต่เก็บเกี่ยวน้อย พวกเจ้ารับประทาน แต่ไม่เคยอิ่ม พวกเจ้าดื่ม แต่ไม่เคยหยุดกระหาย พวกเจ้านุ่งห่ม แต่ก็ไม่อบอุ่น คนที่ได้ค่าจ้าง ก็ได้ค่าจ้างมาใส่ถุงที่มีรูรั่ว พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ จงพิจารณาดูความเป็นอยู่ของพวกเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้เตือนเราว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้มาก แต่เราไม่เคยจะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย แต่เราต้องเข้าใจว่าการมีเงินมากมายในพระคริสต์นั้นเป็นพระพรจากพระเจ้า แต่ถ้าเราใช้จ่ายเท่ากับที่เราได้รับก็จะทำให้เกิดผลลบทางด้านการเงิน และทำให้การเงินเราตกต่ำลงได้ ให้เราตั้งใจว่าจะใช้เงินให้น้อยกว่าที่เราหามาได้ ไม่ว่าเราจะหาเงินได้ สองหมื่น หรือ สองล้าน ถ้าหากเราไม่ระมัดระวังนิสัยในการจับจ่ายของเรา เราก็อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง เมื่อเราได้ตั้งงบประมาณและทบทวนดูแล้ว ให้เรามองหาวิธีที่จะอยู่อย่างประหยัดตามรายได้ที่เราได้รับ หลักการง่ายๆก็คือให้เราแบ่งส่วนของรายได้ของเราออกเป็นสามส่วน ใช้หนึ่งในสามของรายได้กับรายจ่ายในบ้านอีกหนึ่งในสาม ให้เราใช้ในการจ่ายหนี้และบัตรเครดิตต่างๆ และอีกหนึ่งในสามที่เหลือให้เราเก็บไว้สำหรับสิบลดและเงินออม
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่